ไทยแอร์เอเชีย มือถือ iMobile สามจี
หนูดีว่ามันสำคัญนะคะ เพราะว่าถ้าเราเรียนแบบเรียนไปถอดใจไป มันทำให้เราเป็นคนไม่สู้อะค่ะ ถ้าเรายังปล่อยตัวเองให้ไม่สู้ในที่ที่เราควรจะสู้ เช่นในโรงเรียนเนี่ย มันทำให้เราเพาะนิสัยที่ไม่เป็นสิริมงคลในชีวิต เพราะฉะนั้นหนูดีก็เลยเป็นคนไม่กลัวงานหนัก เพราะรู้สึกว่าที่เจอมามันหนักมากละ
พอจะเข้ามหาวิทยาลัยแล้วยังไงฮะ
อืม
ตอนนั้นมีสิ่งที่คิดสุดท้ายหรือยังว่าไอ้ฉันจะต่อในสาขาไหนดีอะไรเงี้ยครับ
อืม ตัวหนูดีเนี่ยยังไม่มีเส้นทางชัดเจนที่คิดว่าโอ้เราไม่รู้หรอกเราจะไปจบไปแล้วทำอะไร แต่ว่ารู้อย่างหนึ่งว่าชอบอธิบายก็คือว่า
ทำไมถึงมาเรียนต่อต่างประเทศครับ
เป็นคำแนะนำของแม่ แม่คิดว่าการอยู่ในประเทศใดประเทศหนึ่งนานไปเนี่ยต่อให้ไม่ใช่ประเทศของเราเนี่ยค่ะมันก็ทำให้เราถูกจำกัดด้วยกรอบของวัฒนธรรมนั้นมากเกินไป อยากให้ดีออกไปที่อื่น
ไปที่สหรัฐอเมริกา
ไป สหรัฐอเมริกาค่ะแล้วก็
แล้วก็ไปเข้ามหาวิทยาลัยอะไรครับแมรี่
ตอนแมริแลนด์ค่ะ
แมรี่แลนด์ แล้วเราจะเรียนอะไรครับตอนนั้น
ตัดสินใจเรียนการศึกษา เพราะว่าคิดว่าคนชอบอธิบายต้องเป็นครู ก็เลยเรียนเป็นครู
มันเป็นคณะอะไรฮะ อย่างเป็น
Early Childhood Education คือการศึกษาปฐมวัยสำหรับเด็กอนุบาล แล้วก็พอเรียนต่อไปอีกปีหนึ่งก็เพิ่มเขาเรียก Elementary Education คือการศึกษาประถมศึกษา
ศึกษาว่าควรจะสอนเขายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
เขียนหลักสูตร เขียนแผนการสอนจิตวิทยาเด็ก การบริหารโรงเรียน การเป็นครู เขียนเองทั้งหมดเลย
แล้วตอนที่เรียนตอนนั้นเนี่ยชีวิตที่อยู่มหาวิทยาลัยเป็นยังไงบ้างครับ
ชีวิตมหาวิทยาลัยที่อเมริกาเนี่ยเป็นชีวิตที่สนุกและใสมาก หนูดีกับน้องสาวเรียนด้วยกัน ไปเข้าชมรม outdoor ค่ะ ไปแคมปิ้ง
แล้วเอาเวลาตอนไหนไปอ่านหนังสือเรียนนะฮะเหลือเวลาตอนไหนตอนเรียนอยู่
ผิดไปค่ะ ไปเที่ยวเอาไปด้วยค่ะ
ตอนไปเที่ยวอ่านหนังสือเรียนไปด้วยครับ
เอาไปด้วยใช่ หนูดีก็จะมีการจัดตารางเวลาตัวเอง เรารู้ละพุธหน้าอังคารหน้ามีสอบ หนูดีก็จะเอาวิชาที่สอบเนี่ยเอาไปด้วย แพ็คใส่เป้เลยมีเป้ใช่ไหมคะ
อืม อืมเที่ยวไปด้วยเรียนไปด้วยอ่านหนังสือไปด้วย
แล้วพอไปถึงกลางเต็นท์ ใช่ค่ะ ทุกอย่างเสร็จหมดแล้วแยกย้ายเข้าเต็นท์หนูดีก็เอาไฟฉายอ่านหนังสือสอบก็อ่านท่องหนังสือสอบไปบางทีก็มีเป็น note card เด็กฝรั่งจะมี note card เป็นแพ็คอะค่ะ
ครับ
แล้วก็เอา note card ไม่เอาหนังสือเรียนก็ได้เอา note card ท่อง note card
อะไรถึงทำให้เราติดเรียนได้ขนาดนั้นนะครับ
สภาพแวดล้อมด้วยดีว่าเพราะว่าอย่างในสถานการณ์ของประเทศอเมริกาไม่ใช่เด็กทุกคนที่จะมีสิทธิ์เข้าเรียนมหาวิทยาลัยอะค่ะ
คือจบ high school ปุ๊บก็เริ่มทำงานก่อนสักพักหนึ่งแล้ว
ใช่เพื่อเก็บเงิน
เพื่อเก็บเงิน
มาเรียนเองจะมีเหตุการณ์หนึ่งหนูดีจำได้แม่นทุกวันนี้เลย เด็กไทยทุกคนเข้ามหาวิทยาลัยส่วนใหญ่พ่อแม่ก็ซื้อรถให้
ครับ
ขับไปเรียน เสร็จแล้วเนี่ยพอขับไปถึงมหาวิทยาลัยปั๊บจอดเลยวันนั้นได้รถวันแรกเพื่อนฝรั่งมาถามรถใหม่เหรอบอกใช่รถใหม่ใครซื้อให้แม่เหรอใช่เพื่อนก็ถามต่อว่าแล้วใครจ่ายค่าประกันรถซึ่งอันนี้เป็นอะไรที่หนูดีไม่เคยนึกเลยนี่ก็บอกตามตรงว่าแม่จ่ายค่าประกันรถเขาก็บอกว่าไม่ละอายใจบ้างเลยเหรอ โอ้นี่เป็นคำพูดที่ไม่มีวันที่ไหนจะมาพูดกับเราในวันที่เราได้รถใหม่อันนี้ก็เออแล้วไงเขาก็บอกว่าพวกเราก็ทำงานเก็บเงินซื้อรถกันเองหรือถ้าเราเก็บเงินซื้อรถไม่ได้มันเยอะไปอย่างน้อยเราก็ต้องมีแก่ใจที่จะไปทำงานหาเงินพิเศษมาจ่ายค่าประกันรถเองแต่วันนั้นมันเป็นจุดที่ทำให้ดีคิดว่าเออเราจะเอานิสัยเด็กไทยมาใช้ที่นี่ไม่ได้เพราะมันไม่ใช่การที่มีรถแพงแล้วเพื่อนแบบมองดูดีอ่ะกับการว่าเขายิ่งดูถูกเราแล้วก็เลยเริ่มเนี่ยค่ะทำงานหาเงินหารายได้พิเศษ
เอออยู่ดีเออ จะโดน spoil ตามใจอย่างเงี้ยไม่ได้
ตอนแรกไปสมัครพี่ที่เป็นเจ้าของร้านเขาก็ไม่แน่ใจว่าทำได้หรือเปล่าพี่ก็แบบอารมณ์ประมาณคุณหนูมากเลยจะแบบแบกจานได้ไหมมันดีก็อืมว่าดูถูกมากเลยเนาะแค่แบกจานทำไมดีจะทำไม่ได้
ครับ แล้วพอทำงานไปด้วยอย่างเงี้ยครับทุกเย็นเลยป่ะครับ
ไม่ทุกเย็นค่ะอาทิตย์ละประมาณสองวันธรรมดาสองเย็นวันเสาร์อาทิตย์ก็เลือกหนึ่งวัน
วันที่ทำงานในสองวันนี้จะต้องไม่อ่านหนังสือแล้วหรือยังอ่าน
ท่องค่ะ
ยังท่องอีกเหรอครับ
ต้องจัดระบบเวลาใหม่ไอ้ที่จะเหลวไหลตื่นมาเช้าวันเสาร์วันนี้ไม่มีอะไรทำไปกินอะไรกันดีกว่าไม่ได้ละวันเสาร์ตอนบ่ายต้องไปเสิร์ฟเพราะฉะนั้นตื่นมาเช้าวันเสาร์ไปห้องยิมไปยิมเสร็จทำการบ้านที่ห้องสมุดมหาวิทยาลัยทำการบ้านเสร็จกลับมาเก็บของทุกอย่างแต่งตัวไปเสิร์ฟเพราะฉะนั้นเรายิ่งพบว่ายิ่งมีกิจกรรมเยอะเวลามันยิ่งลงตัวเพราะเราทะเลถลายไม่ได้เลยแล้วมันก็กลับกลายเป็นว่าพอไม่มีเวลาเหลือเยอะกลับกลายเป็นมีเงินเหลือเยอะพอได้เงินค่าเสิร์ฟมาในที่สุดก็คือ
อืม มีเงินเก็บ
มีเงินเก็บไม่เสียการเรียนด้วยเกรดไม่ตกเลยกลับกลายเป็นรู้สึกว่าเรียนได้ดีขึ้นนะคะ
เกรดเฉลี่ยตอนที่เรียนเป็นยังไงครับ
สี่จุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ ที่ขับมากคือวันที่เรียนนะคะวันเปิดเทอมวันแรกเนี่ยต้องไปรับหนังสือใช่ไหมคะคือไปซื้อเข้าคิวรับหนึ่งวิชารับมาเท่านี้เพื่อนหนูดิเขาบอกเขาเอาหนังสือเขาเนี่ยเรียงตั้งกันขึ้นมาสูงเท่าตัวแล้วก็ถ่ายรูปส่งไปให้พ่อแม่ดูว่าเนี่ยที่ต้องอ่านเทอมเนี้ย
ครับ <laughs> จะเรียนไหวได้ยังไงอ่านหนังสือเท่าตัว